สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็อยู่ที่ 7-eleven คือว่ามันมีใน Facebook นะ หลายคนเขาก็จะโพสต์มาว่าของของบางอย่างเนี่ย มันจะไม่ตรงปก แบบหน้าปกเป็นยังข้างในเป็นอย่างหนึ่งเราจะมาพิสูจน์กันจะดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วแม่ก็จะลองมาลองหาดูว่า เอ๊ะ อันเนี้ยหน้าปกน่ากิน ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาซื้อแล้วกลับไปเปิดกับน้องพิมพ์ที่บ้าน แต่วันนี้น้องพิมพ์ไม่ได้มานะคะ น้องพิมพ์เรียนออนไลน์ แม่มากับป๊า อันเนี้ยโหหน้าตาแบบเป็นรูปน่องไก่สวยงามเลยอ่ะ เป็นแป้ง
ไปดูข้างในเป็นไง
อยากรู้มากเลยว่าจะตรงไหมเปล่า
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เอาอันไหน อันนี้เหรอ
อืม
นี่นะ
อืม
ดูดีว่าไส้จะเต็มแบบนี้หรือเปล่า เห็นไหม คุกกี้ต้องไม่เหมือนแม่เลย อันนี้ไส้ทูน่าเยอะมาก เดี๋ยวคอยดูกัน ซื้อมาถุงใหญ่มาก เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกลับไปดูกันนะคะ ที่บ้านว่าอะไรตรงปกอะไรไม่ตรงปกบ้าง นี่ค่ะ
ค่ะที่มันอะไรคะ
นี่
เฮ้ยขนม
วันนี้แม่กับป๊าไปเซเว่นมานะคะ
ซื้อมาให้หนูหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่นี่วันนี้เราจะทำการพิสูจน์ว่า
พิสูจน์อะไรคะ
ขนมในเซเว่นเนี่ยนะ หน้าตามันเนี่ยเหมือนปกหรือเปล่า วันนี้นะคะมีของทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง
อุ้ย
แกะทีละอย่างแล้วอะไรก่อนดี
เอาไอติมก่อนเลยค่ะเดี๋ยวละลายนี่เฮ้ยหน้าตามันดูเป็นไอโอ้โหเป็นไอติมสตรอเบอรี่ที่แบบว่ามีบราวนี่และช็อกโกแลตเยิ้มหืมบราวนี่เป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
โอเคนี่อ่ะดูปกก่อน สวยมาก ไม่ แล้ว และไอ้ตรงเขาเรียกอะไรตรงหน้ามันอ่ะ
แล้ว
มันจะเป็นแบบบีบแบบเป็นก่ลีบสวยงาม
ใช เป็น
เป็นแบบเป็นดอกสวยงามอย่างนี้
โอ้โหเป็นดอกไม้อย่างนี้เลยนะคะเออ
อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าข้างในเป็นยังไงค่ะเปิดเลยค่ะแม่จะให้ฉีกตรงนี้
มาเปิดเลยค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไร จะพยายามนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ เอ้ยเหมือนป่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ได้นะเพราะปก
แต่ว่ามันไม่มีซอสเยิ้มๆนี่คะแล้วบราวนี่ก็ไม่ชิ้นใหญ่
ใช่ที่ไม่เหมือน อ่ะ ดูที่ไม่เหมือนคืออะไรคะ อ่ะน้องพิมพ์
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
เออไม่เหมือน ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะแค่
บราวนี่นี่ดูดีมาก บราวนี่ในรูปเห็นไหมน้องพิมพ์มันจะดูเงาเงาแล้วแบบว่าเหมือนตัวบราวนี่เนี่ยมีช็อกโกแลตราด
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลต ใช่มีช็อกโกแลตราดเยิ้มๆ
แต่อันนี้เป็นยังไงคะ
มันไม่มีแล้วดูแห้งๆแบบ
มันดูด้านๆอ่ะ โอเค ถือว่าผ่านไหมเนี่ย
ถือว่าอะ
ไม่ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่าน
ไม่
ไม่
ค่ะ
ผ่านไม่ผ่านละกันให้
ผ่านเพราะว่าอันนี้ น่ากินมากสวยแต่อันนี้แบบ
โหแต่หน้าตามันดูแห้งๆแจกๆแปลกๆนะคะค่ะ
ใช่ใช่อ่ะ ลองชิมดูเป็นยังไงคะ
หืม
อร่อย
อืม
หน้าตาไม่เหมือน อ่ะ อย่างที่ อย่างแรกไม่ผ่าน อย่างต่อมาเอาอะไรดี เอาอะไรดีเอาข้าวผัดแล้วกันนะ
อืม
ข้าวผัดไส้กรอกนะคะ มีไส้กรอกแปะอยู่กี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สามสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แปะเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่ามันเหมือนไหมอ่ะ
ค่ะมาแท็กเดมเดมเดม
เปิดเลยนะคะ อุ้ย โอ
เฮ้ย
้ย
มานับไส้กรอกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าชิ้นโอ้โห
มีเยอะกว่า
มีแครอทมีสีเขียวครบไหม
มันอาจจะ มันอาจจะนี่มีข้าวโพดมีเขียวเขียวมีแครอทครบ
มีข้าวโพดมีแครอทมีใบใบผักชีเล็กๆตรงนี้
เออครบนะเหมือน
ครบ ไม่เหมือนผ่านเลยอันนี้
ผ่านค่ะ
เหมือนค่ะผ่านค่ะต่อไป เอา
อันนี้ป๊าป๊าไหมเฮียป๊า
อันนี้เนื้อตุ๋นป๊าบอกว่า
เนื้อตุ๋น
ป๊าบอกว่าแม่เอาอันนี้บอกทำไมป๊าดูรูปแล้วมันน่ากินมากดูสิ
น่ากินอ่ะ เดี๋ยวนะก่อนลูกชิ้นกี่ลูก
ลูกชิ้นสามเนื้อเพียบเลยเปิดเลยนะ
มันอาจจะจมอยู่ไปอีกก็ได้ค่ะ
อุ้ย
ลูกชิ้นสามลูกนี่
ลูกชิ้นสามลูกแต่ลูกชิ้นมันดำปีเลยทำไมนี่ลูกชิ้นดูขาวสวย
เออ
เนื้อก็มี
กี่ชิ้น
หนึ่งสองสี่ชิ้นสี่ชิ้น
อ้าวในรูปมันมีเยอะกว่านั้นนี่
แต่ในรูปมันดูชิ้นใหญ่แล้วก็ดูแน่นแต่นี่มันหลวม
ไม่ผ่าน
แต่ว่าไม่ผ่านตรงที่ว่าไม่ตรงปก
ผ่าน
ขนมไหมขนม
ขนมอันนี้ไหม
ขนม
รวมมิตรส่งเครื่องหูแม่ดูรูปแล้วว่า
หุยหน้าปกมันแบบน่ากินมาก
ป้าซื้ออันนี้ไปกินมีทั้งทับทิมกรอบขนุนข้าวโพดนะ
ดูของจริง ของจริงมันจะบดออะไรอย่าง
เปิด อยู่ไหนอ่ะเราจะเท
หอมมากหอมมากมาก
เทให้มันเป็นถ้วยแบนๆเพราะว่าจะได้แบบว่ายุติธรรมเพราะว่าถ้วยเขามาเป็นแบบปูดๆมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ฮะ
ทำไมสีมันเพี้ยนเพี้ยน
ไม่ไม่ มันมีน้อยแค่นี้ล่ะ
ไหนได้เขียวๆก็คืออะไรนะ
เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือน
อยู่ไหนอะ
เส้นเส้น
ลอดช่องสิงคโปร์ใช่ป่ะเส้นเขียวๆอันเนี้ยเหรอ
นี่มันมีแต่สีมันเพี้ยนไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ทำไมสีมันเพี้ยนนะคะ
ไม่ใช่แล้วโอ้โหข้าวโพดมีอยู่น้อยมาก
แล้วสีชมพูคืออะไรอะไม่เห็นมี
ทับทิมกรอบเดี๋ยวมันอยู่ไหนอ่ะ
สีมันเพี้ยนค่ะสีมันเพี้ยน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทับทิมกรอบมีอยู่ประมาณสองชิ้น
สีมันเพี้ยนค่ะ
ดูดิ
โนนี่ไม่ผ่านอย่างแรงเลย
ไม่ผ่านไม่ผ่านอาจจะมีอะไรตรงปกอีกไหม
ขนมหอมขนมหอมมัน
หนมห่ออะไรดีนี่เหรอดูรูปมันจะมีไส้ซ้อนกันสวยงามมากเห็นป่ะ
เนี่ยแค่แกะออกมาก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย
อ้าวมาเอออ้าวอันนี้มันรูปรูปร่างมันเหมือนจะต้องอ้วนอ้วนกว่านี้แต่นี่มันผอมอ่ะ
รูปเนี้ยมันเหมือน
เดี๋ยวนะคะ
อาจจะเอาไปจะอะไรอะไร
เฮ้ย
ง่าย
เดี๋ยวนะเอาวางไว้ก่อน
ทำไมมันถึง
มันเหมือนไหมป๊า
ไม่เหมือนเลยค่ะหนูไม่ให้อันนี้
ไม่
ไม่
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
อ่ะชิม
ไม่ตรง
ไม่ตรงปกค่ะ
แต่น้องพิมก็จะชอบขนมลักษณะนี้นะ
อืมอร่อยต่อไปอันนี้แล้วกันค่ะ
อ่ะ
หนูจะหลับตายังไม่มองค่ะให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนเลยค่ะหนูยังไม่อยากเห็นนะให้เคมูลหยิบออกมาเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวทำไมมันมันจมไปขนาดนี้
อย่างอย่างที่หนึ่งคือไอ้
มัน
เขา
หน้ามัน
จม
จะใส่ซองใหญ่ทำไมในเมื่อ
จมลงไปอ่ะ
ใช่เขาจะใส่ซองใหญ่ทำไมดูเทียบขนาด
มันอันเล็กกระจิตหนึ่ง
เทียบขนาดอ๋อเดี๋ยวตรงมันแตกก็ต้องโปรเทคมันไว้นิดนึงอ่า
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว
แต่
มันไส้มัน
ผ่าเอามีดมาผ่าดีกว่า
อ่ะอย่างที่สองที่เดี๋ยวนะอย่างที่สองที่ไม่ตรงปกก็คือกรวยฮะเห็นไหมกรวยลายไม่เหมือนกันเห็นไหม
เราจะตัดแบบในรูปเขาเลยนะคะ เออจริงด้วยค่ะ
นี่เขามีลายแบบมันกรวยมันควรจะลายเหมือนกันนิดนึงไหมนี่ลายมันไม่เหมือนกันน่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะตัดออกมาให้ให้ตามรูปเขาเลยนะ สรุปว่ามันมีไอ้เม็ดเม็ดนะ มันมีแต่เม็ดหน้าตาไม่เหมือน
นี่ไง
เม็ดนี่มันดูเรียบๆ แต่เม็ดนี่มันดูกระปุ่มกระป่ำเห็นป่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ถั่วนี้ในช็อกโกแลต อันนี้มัน
ก็มีแต่มันดูแบบมันดูเหมือนแบบไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนอ่ะแล้วก็มีไอ้ข้างล่างนี้ สรุปว่าไม่เหมือน อันเนี้ย
ไม่เหมือน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอ่ะต่อไปเอาอันนี้บ้างดีกว่า
มา
แม่ชอบกิน
เฮ้ยขนมปังสังขยา
แต่แม่ไม่เคยกินของเซเว่นเลย ไม่เคยกินยี่ห้อนี้ด้วย
ไหนขอดูสิครับเป็นไงครับ
ไส้เยอะมาก
โอ้
คือถ้าเกิดไส้เยอะแบบนี้นะ
ดูเหมือนไส้ทะลักเลย
จะชอบมาก ปกติกินขนมปังสังขยาของร้านที่มันเหมือนพวกร้านร้านดังร้านโอท็อปร้านโลโก้อย่างเงี้ยเขาจะไส้เยอะๆแป้งบางๆ แต่อันนี้คือแบบไส้เยอะมากเดี๋ยวเราต้องเอามีดมาหั่นครึ่งเลยเนาะ
ดูสิว่าไส้จะเยอะหรือน้อย
อ่าเดี๋ยวไปเอามีดมาหน้าตาของขนมปังคล้ายกัน
คล้ายกัน
สำคัญที่ไส้เราจะหั่นดู
ฮิมุนฮิมุนโอ้โอ้โอ้
ให้ถ่ายหรือให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
หนูทายว่าไม่เหมือนค่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่
ไม่เหมือนอย่างรุนแรง
นอกจากมันไม่เต็มแล้วเนี่ยนะ มันยังมีแค่นี้เองป๊า เนี่ยหลุมอกใหญ่ๆ แต่ว่ามันมีอยู่แค่นี้
เหมือนเขาทำมาเป็นก้อนเหรอคะหรืออะไรมันไม่
เออมันยังไงอ่ะ จะบอกว่าถือว่าไม่เลวร้ายนะ แม่เคยเจอแบบว่ามีอยู่จิ๊ดเดียว <laughs> น้อยกว่านี้ แต่อันนี้ถือว่าไม่เลวร้าย
เหรอคะ
ไม่ผ่านไว้ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เหลือ ไม่ผ่านไม่ผ่าน เห็นพิมพ์ชอบซื้อกินแต่ว่ามันไม่ใช่รสนี้
อันนี้
เดี๋ยวนะ เราจะดูพิสูจน์พิสูจน์ว่า
มันก็มีแบบ ไม่แต่อันนี้มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่น่ามีพริกมีอะไร
ไอพริก
อ๋อพี่ก็ไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไร
ไป
ว่า
แต่ว่ารูปรูปขาไก่อ่ะ
พ่น
เดี๋ยวนะมันแกะยาก
ลูกขาไก่
มันจะฟูฟูน่ากินอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
เนี่ยแม่ว่าอันเนี้ยเหมือนใช้ได้เลยอันเนี้ยเหมือนนะแม่ว่าให้ผ่าน
อ่านั้นให้ผ่านแล้วกันค่ะ ผ่าน
ผ่าน
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ต่อไปเอาคุกกี้แล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
หนูว่าอันนี้หนูหนูเดาเลยค่ะว่าไม่เหมือนแน่นอนไม่มีอย่างนี้แน่นอน
โอ้ยมันแบบ มีข้าวโอ๊ตโรยมีลูกเกดช็อกโกแลตชิพเยอะมากเลยอ่ะ นี่เฮ้ย
เฮ้ย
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 ใกล้เคียงเหมือนไหม
เฮ้ยใกล้เคียงเฮ้ยตำแหน่งเหมือนเลยสองตรงสองตรงแล้วก็มีตรงนี้โผล่ตรงนี้โผล่เนี่ยเหมือนเลย
ป่าว่าผ่านนะ
ผ่าน
ผ่านต่อไป
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาถั่วแปบเหรอ
นี่แล้วกันค่ะ
โอ้โห
แม่บอก แม่เดาว่าไม่น่าจะเหมือน ลองดู
หนูไม่เคยรู้จักมันนะคะคืออะไรคะ
ขนมถั่วแปบ หนูไม่รู้จักเหรอ
ตอนเด็กปลาเล็กถั่วแปลกถั่วแปลก
เฮ้ย
ถั่วแปลก ได้นะ
เดี๋ยวมันอันในรูปมันเป็นกลมๆเหรอคะ
เดี๋ยวนี่ไม่มันจะแบนๆอย่างนี้แหละถั่วแปบอ่ะ ยังเป็นชิ้นถั่วแปบอยู่ มีถั่วเหลือง มีอะไรแต่ว่าสีไม่เหมือน
สีมันไม่ไม่จับอย่างนั้นนะคะ
อันนี้สีซีด อันนี้สีสดดิ
อ่าอันนี้ให้ผ่านนะ
อ่ะผ่านถั่วแปบผ่านต่อไปเอาอะไรดีเอาอะไรดี
นี่แล้วกันค่ะ
อ่ะอันนี้นี่นะ เป็นคุณโดะอะไรไม่รู้นะ เป็นเหมือนคล้ายๆขนมปังหรือหรืออะไรแล้วไส้มันเนี่ยทำซะสวยเลยมีแบบเป็น
หน้าตาน่ากินนะคะ น่ากินนะคะเนี่ย
ชั้นๆแล้วมีเส้นๆตรงกลางด้วย
หนูว่าไม่เป็นแบบนี้
แม่ก็ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่น่าเป็นไปได้
เฮ้ย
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 เหมือนนะดูดิดูดิ
เฮ้ย
มันมีเส้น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 
แน่ ไส้ ไส้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้หรือเปล่าใครจะไปรู้ว่าไส้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ อ่าสำคัญมาก รอดูหั่นเลยอุ้ยแตกขอโทษ
ไส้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  ไส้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 
นี่มันขนมอะไรอะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
เฮ้ย
ทำไมฮะ
เป็น
เหมือนเป๊ะเหรอ
นี่ไง
เป็นมันเป็นอย่างนั้น
เป็นนะ
โอ้ยเหมือนเป๊ะ
เฮ้ยเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
โอ้
ครีมตรงกลางแล้วมี
ย เก้าสิบเก้า
สุดยอด
เฮ้ยเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
ปรบมือให้
ตรงปก
คะแนนเท่าแล้วค่ะ
อืมเท่ากันแล้ว
ห้าต่อห้าแล้วค่ะตอนนี้
ต่อไปเอา
อันนี้การปาว่า ไม่น่าจะตรง
อันนี้นะเป็น triple ครัวซองแฮมชีสและไส้กรอกชีส
โหไม่มีทางที่มันจะแบบว่าเยอะ
แม่ดูรูปแล้วแบบหืมชีสแฮมไส้กรอกน่ากินมากแล้วครัวซองดูดีมากครัวซองดูดีมาก
มัน โอ้โหมาก
อุ้ยโอ้มาเป็นไอ้นี่เดี๋ยวนะเอามาเลี้ยงให้ดูมาเลี้ยงให้ดู เอามาเลี้ยงให้ดู
เหมือนจะโอเคเหมือนจะโอเคหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่ะ หืม
เออ
ไม่
มันเหมือนไหมนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนนะ
มันเยินกว่ามันเยินอุ้ยแต่ว่ามันก็มีนะแฮมมันจะแลบออกมาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเราจะให้เขาผ่านไหมคะเนี่ย
ไส้กรอกวัดความยาวไส้กรอกหน่อยครับคุณ ในรูปไส้กรอก
ประมาณนี้เอ้ยได้นี่ไงเท่านี้น่ะ
ถึงไหม เฮ้ยไม่หลอกลวง
ใช่
ถ้าป๋าป๋าให้ผ่านเพราะป๋าเคยเจอเลวร้ายกว่านี้เยอะ
ใช่ใช่
อืมว่าให้ผ่านแล้วกันค่ะ
อาพา
ผ่าน
เรามาดูโดนัทเค้กกันดีกว่านะคะโดนัทเค้กนี่
อ่ะโดนัทเค้กเนี่ย
จะเป็นยังไง
อันเนี้ย ป๊าบอกอุ้ยน่ากินเพราะว่า
ดูดูรูปแล้วแบบว่าหลงเลยอ่ะ
มันเป็นสีดำ
ดูดิ
ตรงกลางโดนัทเนี่ยมันแบบไส้เยิ้มมีช็อกโกแลตเยิ้มออกมา
มีช็อกโกแลตเยิ้ม
ตึกอ่ะเหมือนไหม
ภายนอกก่อนภายนอก
ภายนอกเหมือนนะ ส
โอเคถือว่าโอเค
ี ได้ อ่ะหั่นมา
มาหั่นเลยค่ะ
หั่นข้างนี้นะแล้วเดี๋ยวจะพลิกไปให้ดูนะ
หั่นตามรูปเลย
เท่านี้นะ
ปึ๊บเออ
ตามรูปอ่ะมาดูที่ถุงก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าไส้เยอะมากแล้วแป้งเค้กแป้งอ่ะบางเชียว
ใช่ บา ง
น่ากินมันโห
แล้วของจริงเป็นไงฮะ
ไส้มีอยู่เล็กกว่านิ้วก้อย
คือแป้งหนามากเลยค่ะ
เล็กเท่านิ้วก้อยเลยแป้งหนา ไม่เหมือนอ่ะอันนี้ไม่
เหมือนแต่เหมือนไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
อันนี้นะคะเป็นซาลาเปาหมูสับไข่เค็ม
แต่ละ ค่ะ
อ่า
เฮ้ยมีสองจุด
มีสองจุดนะมีสองจุดถือว่าผ่าน
หน้าตาดูโอเคเลยค่ะ
ภายนอกผ่าน
ภายนอกผ่านเดี๋ยวภายในต้องมีหมูสับที่มีผักด้วยและมีไข่เค็มอ่ะเจอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เจอไข่เค็มแล้วค่ะ
นี
แสดง่
อ๋อโอเค
แต่หน้าตามัน ไม่เหมือนตัวหมูสับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
หมูมันแน่นๆแต่ว่ามันก็จะบอกว่ามันยากที่ทำให้ดูซุยๆฟูๆแบบนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็น
น่าสิคะ
เพราะว่าเวลาเอาแป้งห่อมันก็จะต้องติด
ซาลาเปา
อันนี้สูสีนะสูสี
อืม สูสีแม่ว่ามันได้อยู่นะเพราะว่ามันยากที่จะเห็นมุมนี้
งั้นชิมค่ะ
แต่โหถือว่าไข่เค็มลูกใหญ่นะ
เออก็ใหญ่นะ
ใหญ่
เออแม่ว่าผ่านอ่ะแม่ก็ให้ผ่าน
ใหญ่โอเคเอาค่ะ
ตรงปกถือว่า
ต่อไปเอาอันนี้ละกันเป็น อะไรเนี่ยขนมปังโฮลวีตไส้ทูน่าอัดแน่นมากเห็นป่ะ
โอ้โหเดี๋ยวดูไส้สิ
น่ากินนะคะ
ไส้ทูน่าอัดแน่นมากขนมปังบางๆอย่างเงี้ยต้องอร่อยแน่นอนอ่ะ ขนมปังก็โฮลวีตอะนะ ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ทำไมอาจจะโดนว่าเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีก แผลยังไม่หายเลย อ่ะ
ตึง
เต็ม่เอ้ย
นั่นแน เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้นี่ไม่ได้นะ
เฮ้ยทำไมอะเนี่ย
ทำไมทำแบบนี้อ่ะโชว์โชว์มันมัน
โอ้โห
โอ้ยนี่ผิดหวังอ่ะ
ต้องใช่ยัง อันนี้เศร้าอ่ะ
คนกินเสียใจอ่ะ
อันนี้ก็เจอบ่อยๆนะอย่างที่บอกแหละบางยี่ห้อมันจะเป็นแบบเนี้ยแบบไส้นิดเดียว แต่ว่าจริงๆไส้นิดเดียวก็ไม่ว่าแต่ว่าต้องถ่ายรูปให้มันใกล้เคียงนิดนึงนะ
จะได้ไม่แบบว่าสะเทือนใจใช่ไหม
ไม่สะเทือนใจพอแกะออกมา เขาบอกว่าเป็นทูน่าไข่ต้มนะชิมชิมหน่อยแล้วกันนะ
ชิมชิมก็ได้ค่ะ
อร่อยนะ อร่อย
คือพอป่าเอาผ่าออกมาคือตกใจเลยนะคะสะดุ้งอย่างนี้เลยค่ะ
กินขนมปังเปล่าๆก็ยังได้เลยมั้งคือขนมปังเขา
อืม
จริงเหรอคะ
ดีไงเขาก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ให้ขนมปังเยอะ
เอาให้ลอง
อืมอ่ะถือว่าไม่ตรงปก
ๆอร่อยอร่อย
ไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอกอันสุดท้ายแล้วค่ะ
มันคือ
อะไรคะเนี่ย
มันคือไส้กรอกรมควันเบคอนเบรดพับ
น่ากินมาก
น่ากินมาก
อันนี้เป็น
น่ากินมากน่า
ใช่ป่ะ
ของ
กินแบบน่ากินมาก
เขาบอกว่าซื้อพอพอรูปเลย
มาก
รูปที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เราแกะของ Easy Taste เนี่ย
ตรงบอก
สุมันจะตรงปกหมดเลยนี่อันนี้ดูนะเป็นขนมปังถ้วยถ้วย
มา มันจะดูแบบว่ายัง
<laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้
เหมือนพิซซ่าเหมือนพิซซ่า
เออ ไม่ได้อ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ตรงไหมอ่ะ
มันก็ตรงนี่
เฮ้ยแต่ว่ามัน
แต่มันไม่มีซอสแดงๆแบบนี้น่ากิน
ก็นี่ไงคะมันก็อยู่ข้างใต้นะคะแต่ว่าหนูว่า
แม่ แม่ว่าไม่เหมือนเพราะว่าเราใช้วิธีว่าตรงปกไง
หนูว่าถ้าเกิดเราไปเข้าไมโครเวฟมันก็จะเยิ้มๆเหมือนกันค่ะ
ไม่แปลว่าหรือปริมาณหน้าปริมาณไส้มันก็ตรงไหมครับมน
อ๋อหมายถึงปริมาณใช่ไหม
เออนั่นสิคะ แต่ว่าในรูปเนี่ยมัน
อืมสีอ่ะ ที่ผ่านมาสีเราอนุโลมเนี่ยฮะ
สีก็อนุโลมนะเพียงแต่ว่าอ๋อที่เราจะบอกว่าไม่ตรงก็คือพวกไส้มันไม่เหมือนหรือว่ามันเล็กกว่าของเป็นจริง
เออนั่นสิคะ
เนี่ย
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออนั่นสิคะ
ปริมาณเนี่ย
มีไส้กรอกมีไส้กรอกหนึ่งสอง
เขามีไส้กรอกสองอันเห็ดสองอันค่ะ
ไส้กรอกสามเห็ดสอง
ได้เพราะว่าในนี้เขามีเห็ดสองไส้กรอกสองค่ะแล้วก็มีแฮม
อืม แฮมมีไหมแฮม
แล้วก็มีสับปะรดสับปะรดสับปะรดอยู่นี่สับปะรด
เบคอน อ๋อ อ๋อนี่ไงสับปะรดสับปะรดเหี่ยวเหี่ยวอยู่นี่
แฮมมีไหมคะเฮ้ยอันนี้คืออะไรคะแฮมหรือเปล่าคะเนี่ย
มีมี มีอ่ะก็มีหมดทุกอย่างเลย
อ่ะ งั้นไม่
อ่ะปาให้
อ่ะ
ผ่าน
ผ่าน
ตรง
ถือว่าตรงปกปรบมือให้
อ่ะมีให้ครบตามนี้แล้วก็ปริมาณต้องเท่ากัน
แบบ ใช่มีเกินไม่ว่าแต่ห้ามมีน้อยกว่า
ไม่ใช่แบบว่าเออรูปแบบโหเยอะมากแล้วของจริงน้อยอย่างเงี้ยจะไม่ให้ผ่าน
อืมเหมือนอันทูน่าเลย
อ่ามานับคะแนนกันตรงปกมีอะไรบ้างคะหนึ่ง
มี แปดค่ะ
แปดอย่า งส่วนอันนี้ไม่เหมือนก็มีขนมปังโฮลวีตทูน่า
อ่ะที่ไม่เหมือนมี หนึ่ง
ปังสังขยาค่ะ
แปดอ่ะเท่ากันเลยอ่ะ
โอ้ยเสมอ
โอ้ยจริงเหรอ สิบหกอย่างถูกแล้วค่ะ
แปดสองสิบหกสิบหกอย่างเหรอเมื่อกี้เราไม่ได้มีสิบเจ็ดอย่างเหรอ
ใช่ สิบเจ็ดแต่ว่าไม่นับไอ้โจ๊กคนอ
อ๋อเขาต้มออกโอเคอ้าวเท่ากันเลยนะคะ
อ๋อ เท่ากันค่ะ
เน้นย้ำอีกทีว่าพวกที่บอกว่าหน้าตาไม่ตรงปกแต่มันก็อร่อยนะอร่อยแต่ไม่ตรงปกวันนี้ลากันไปก่อนสนุกมากเลย
อร่อย ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
แล้วใครกินอะหมดนี่แหละ
เดี๋ยวเก็บนี่อันนี้เดี๋ยวแม่กินเอง
เดี๋ยวไปกินวันหลัง